สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันพรุ่งนี้ก็ตรงกับวันมาฆบูชาแล้วนะคะ ซึ่งการปฏิบัติตนสำหรับพุทธศาสนิกชนในวันมาฆบูชาก็คือทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรม เจริญสมาธิแล้วก็เวียนเทียนในตอนค่ำค่ะ แต่ว่าในปีนี้ก็ยังตรงกับวันวาเลนไทน์อีกด้วย หลายคนก็จะชวนคนรักไปเข้าวัดทำบุญกันในวันแห่งความรักซะเลย ส่วนอีกหลายคนก็อาจจะกำลังมองหาวิธีเซอร์ไพรส์คนพิเศษกันอยู่ไหนๆประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ใช้ Facebook ติดอันดับต้นๆของโลกกันแล้วนะคะ วันนี้เราเลยรวบรวมวิธีที่จะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจให้กับคนพิเศษได้แบบง่ายๆ แค่ใช้ Facebook นี่แหละค่ะ เริ่มต้นกันที่เซอร์ไพรส์คนพิเศษด้วยความทรงจำดีๆ ด้วยการกดฟังก์ชันดูความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งคุณจะเห็นทุกความทรงจำระหว่างคุณและคนพิเศษ ทั้งรูปภาพและโพสต์บน Facebook โดยสามารถกดแชร์ไปยังไทม์ไลน์ของคนพิเศษ พร้อมเขียนบอกความรู้สึกของคุณได้ ขั้นตอนง่ายๆเลยค่ะ ไปที่ไทม์ไลน์ของคนพิเศษของคุณ แล้วก็กดที่ Friends และ See Friendship จากนั้นก็พิมพ์ข้อความแล้วก็กดแชร์ Friendship ค่ะ ส่วนใครที่กำลังจะเลื่อนขั้นสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าต้องการแสดงให้คนพิเศษเห็นว่าคุณใส่ใจกับความสัมพันธ์แค่ไหน ก็ใช้วิธีกดเลื่อนสถานะจากโสดเป็นมีแฟนแล้ว หรือจากมั่นแล้วเป็นแต่งงานแล้ว โดยไปยังไทม์ไลน์ของคุณแล้วก็ไปที่ about จากนั้นกด edit ที่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ เลือกสถานะและใส่ชื่อบัญชี Facebook ของคนรักของคุณ รวมถึงระบุวันครบรอบ แล้วจากนี้หน้า Facebook ของคุณก็จะประกาศต่อชาวโลกแล้วนะคะว่าเป็นแฟนกับใครหรือว่าแต่งงานกับใคร แต่ถ้าหากคุณและคนพิเศษอยู่ไกลกันค่ะ ก็ยังสามารถลดช่องว่างระหว่างกันด้วยการคุยแบบเห็นหน้าหรือว่าวิดีโอคอลโดยไปที่แชทแล้วก็กดไอคอนรูปกล้องวิดีโอ ซึ่งการทำวิดีโอคอลนี้นะคะ ก็ยังสามารถคุยผ่าน Google Hangout หรือว่า Skype ก็ได้ค่ะและนี่ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีใกล้ตัวมากๆในโอกาสวันแห่งความรักนะคะ และนอกจากจะเป็นช่วงของวันสำคัญต่างๆแล้วนะคะ ในช่วงนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นกระแสค่ะ ที่เชื่อว่านักท่องเน็ตส่วนใหญ่ก็จะได้เห็นกันแล้วนะคะ ก็คือกระแสชัชชาติ fever รัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีค่ะ ที่ก็มีชาวเน็ตนำภาพของท่านในชุดลำลองมากๆ ถือถุงกับข้าวเข้าวัดมาตัดต่อกันหลายรูปแบบ แล้วก็แชร์กันกระหน่ำนะคะ ลามไปถึงกระแสแต่งกายเลียนแบบนำไปทำเป็นเกมก็มี หรือแม้แต่แอป Molo Me ก็ยังทำสติกเกอร์ชัชชาติ Power ค่ะ กระแสแบบนี้เรียกว่า internet meme ค่ะ เป็นคำที่หมายถึงการแพร่กระจายของเนื้อหาจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งผ่านทางอินเทอร์เน็ต โดยเนื้อหามักจะเป็นการพูด หรือว่าเป็นเรื่องตลก เป็นภาพตัดต่อ เป็นคลิปวิดีโอ เป็นต้นนะคะ ซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมบนโลกออนไลน์ที่มีมานานแล้ว แต่จะฮิตแค่ในช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็มีภาพ planking อย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็จะบูมแป๊บๆ แล้วก็หายไปค่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่ากระแสที่ฮิตอยู่ตอนนี้จะอยู่อีกนานแค่ไหน แล้วจะมีกระแส internet meme อันใหม่อันไหนที่จะมาฮิตต่อจากนี้นะคะสำหรับรายละเอียดที่กล่าวกันไปวันนี้ติดตามอ่านได้ที่เว็บไซต์ ไอที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม สวัสดีค่ะ